ทุกคนวันนี้ผมได้มาอยู่กับในเกม Dead Ground อะไรสักอย่างนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อเกมผิดผมต้องขออภัย แบบขออภัยมากเลยนะครับ ซึ่งผมเคยโหดกว่านี้นะครับ ผมเคยโหดกว่านี้ เพราะว่าตอนนั้นผมโดนรหัสผมโดนแบนไปครับ ผมก็เลยกากนะครับตอนนี้เมื่อก่อนผมฆ่าไปได้ร้อยคนแล้วก็มีอาวุธ ประมาณมีถึงนี่เลยนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมน่าจะมีคลิปนี้น่าในแมปนี้ผมน่าจะมีแค่ อี พี เดียวนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนการเล่นนะครับ ยังไงให้เก่งนะครับ ระดับแรกนะครับ อาวุธนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็น เจ้าเนี่ยหอกเนี่ยไอ้เจ้าดาบยาวๆเนี่ยกับไอ้เจ้าแส้นี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าตีสองทีนะครับ กะก็แตกแล้วนะครับ กะแตกก็คือแบบมันสามารถแบบทำได้ทำ damage ได้ดีเลยนะครับ ไป ดูเราไปสู้คนอื่นดีกว่านะครับ เนี่ยผมฆ่าคนพวกร้อยๆได้สบายเลยนะฮะ สบายเลยนะครับ ชิวๆอะครับ หรือใครจะเล่นกับผมบ้าง วันนี้ผมก็กราบไปหน่อยนะครับ พี่เดินหน่อย โอ้เขาไม่มาเล่นกับผมวะ นี่มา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 นี่เร็ว มาเล่นกับผมหน่อย มาใครจะมาเล่นกับผมบ้าง เอานะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทริควิธีการสู้นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ โอเคนะผมจะมาสู้กับก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า โอ้ไม่มาสู้ว่ะเขาไม่มาสู้กับผมว่ะ โอ้ย มานี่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 มึงมานี่ก่อน โอ้กีเน็ตนะขอโทษนะเน็ตเน็ตเน็ต เฮ้ยมามามาสู้กับเราก่อนมาสู้ดิ มาสู้ก่อนมาสู้มาสู้มาสู้กันก่อนนี่ เร็ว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 มาสิ นี่ มันยังไม่มีใครมายอมสู้กับผมเลยอะ นายมาสู้กับเราหน่อยได้ไหม มีคนเล่นด้วยเลย มาเร็วเข้ามา เข้ามา เฮ้ยคุณไม่รู้เรื่องหรอเขามาดี โอเคนะทุกคนวันนี้ผมขอไปหาคนเล่นแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมมา ผมก็เอ้ยมาแล้วครับตอนนี้ผมก็มาสู้แล้วนะวิธีการสู้นะครับทุกคนคือเราต้องกระโดดตีเว้ย แนะนำเป็นตีแบบ heavy นะครับซึ่งแค่ถ้าสมมติเราใช้เจ้าหอกนะครับกับใช้เจ้าหอกนะครับกับเอ่อ เจ้าแส้นั่นนะครับเราก็สามารถได้เปรียบคู่ต่อสู้มากในการกระโดดตีอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมีโล่ข้างล่างอยู่ทุกคนน่าจะเห็นนะฮะ นะครับอืม อืมแม้แค่ในกากก็แตกนะเราก็ทิ่มมันได้เลยนะครับเราก็จะมีหลายต่อ มันก็หลบมันหลบเราไม่ได้หรอกคุณไม่อย่าตีอย่างเงี้ย ตีในกากก็แตกแล้วนะครับสองทีนะครับนี่กากก็แตกอย่างนี้เลยนะครับมันถ้าจะสู้เราไม่ได้เลยนะครับมันยังไม่รู้ทริคผมไง นี่ครับอืมตีเข้าไปดิตีเข้าไปแต่ถ้าตีแบบเนี้ยมันถ้าเป็นถ้าใครปรับเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าแสงนะครับ ตีแบบแสงนะครับจะตีเร็วนะครับ แต่ถ้าตีแบบเฮฟวี่นะครับจะตีหนักนะครับ แต่จะตีช้าหน่อยนะครับ อ่าเอาไง มันมันยืนเฉยๆไม่จะบอกมันจะออกเกมอ่ะ อ๋อ ผมก็เน็ตดีนะเนี่ย เอานะเอา มันเน็ตมันปิงนะครับทุกคนเน็ตมันหลุด เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นก็ได้นะครับ นี่คนมานี่เร็ว มาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อย อุ้ยขี้เกียจและสาธิตตรงนี้เลยมามาสาธิตตรงนี้เลยครับ อันตีนะผมแนะนำนะครับให้ใช้ตอนเรื่องมันจะใกล้ลดแล้วนะครับจะดีมากเลยนะครับ ใช้ทีตายนะครับอันตีครับ damage แรงนะครับ นี่ครับแล้วถ้าเราต้องกระโดดตีนะครับเนี่ยหรือใช้คาตานะก็ได้นะคาตานะก็โอเคอยู่นะ ดาบเริ่มต้น เนี่ยคุณไปชนะพวกคนโหดๆได้เลยนะครับแต่เพราะแต่มันมีวิธีป้องกันนะฮะไอ้ท่ากระโดดก็คือเราต้องป้องกัน ใช้บล็อกนะครับ บล็อกป้องกัน มาดิ มาดิมาเล่นโอ้ไม่มีใครมาเล่นเลยอ่ะ โอ้เกม มานี่มามา ครับในไม่ป้องกันนะครับถ้าสมมติถ้าสมมติป้องกันได้นะครับ กะของเราก็จะแตกเองนะครับเอา มาดิ มาดิ ดูมันหนีไปแต่ฟันผมอย่างเดียวเลยเนี่ย ดูมันไม่เข้ามาเล่นน่ะดูมันดิ โคตรกากเลย ออกมาเฮ้ยเนี่ยเล่นไก่นั่นก็ได้ เบคอนเบคอนเบคอนเล่นไก่นี่ เราจะได้สาธิตที่คนดูนะโห คือหาคนเล่นยากมากนะครับมาได้สักทีคือนี้ต้องกระโดดนะแต่ถ้าสมมติเขากระโดดมาสายกระโดดกลับนะฮะมีวิธีแก้นะครับทุกคนก็คือบล็อก บล็อกนะครับแล้วฝ่ายศัตรูเขาจะกะแตกเองนะครับ กะแตกนะครับเราก็บล็อกไปเรื่อยนะครับถึงถ้าสมมุติมันก็มีวิธีแก้อีกนะครับถ้าบล็อกเราเนี่ย เนี่ยถ้ากะเริ่มใกล้แตกนะครับเราก็ถอยไปตั้งหลักก่อนก็ได้นะครับ นะ เนี่ยถอยไปตั้งหลักนะฮะดูดูมันตีรัวผมเดี๋ยวถ้าถ้าสมมติเราโดนคนตีรัวนะครับก็สามารถก็กดกระโดดค้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะหาจังหวะแล้วก็กระโดดออกมาเองนะครับ ผมไม่มั่วนะครับไม่ได้ดูคนอื่นเล่นมาก่อนด้วยนะครับดูดิเรื่องของแทบไม่ลดเลยครับถ้าเรากระโดดครับ อ้าวดูมันออกเลยนะครับเป็นไงโหดไหมล่ะ ไม่ได้ตังค์ด้วยนะครับส่วนเกมนี้ครับตังค์หาง่ายมากนะครับคือสามารถเอาเพื่อนนะครับมายืน เอ เอฟ เค เราก็ตีตีตีให้เพื่อนตายไปก็ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ฟาร์ม easy นะครับ นี่ครับนี่ก็เลี้ยงใส่กอซิล่าหน่อยนะ โอเคนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเกมมันอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ เนี่ยคนสามารถเอา trick ของผมนะครับไปสู้กับพวกคนเก่งๆได้เลยนะครับ สบายนะครับสู้ได้แบบสบายเลยนะครับแต่ก็แต่ถ้าคนเขาเก่งนะถ้าเขา แบบแก้ทันนะครับก็จะ แก้เกมทันเราก็จะซวยนะครับ ก็ไปใช้ทริคที่ผมบอกนะครับ ก็คือเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือเกมนี้นะครับ ต้องกระโดดตีนะครับแล้วผมในอาวุธก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาคนเล่นสักคนนะครับ นี่คนนี้เลย มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชนะให้ดูนะครับ นะกระโดดตีเขาไว้นะครับแต่ถ้าเขากระโดดใส่เรากลับนะฮะ ก็บล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวกะเขาก็แตกเองเราก็เสียบเขาเลยนะครับ นะ เอาดิ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอืม อืมกาแตก อืม กระโดดกระโดดหลบแล้วฟันนะครับอืม เน็ตใครมันกากกันแน่วะเนี่ย อือ easy นะครับเนี่ยมันอาจที่มันอาจจะ easy เพราะว่ามันยังเวลน้อยๆอยู่นะครับ คือผมคือผมแบบไม่ต้องเลือดลดเลยก็ได้นะครับ ผมไม่ต้องเลือดลดเลย สบายเลยนะครับ เลือดผมแทบจะไม่ลดเลยนะถ้าใช้สูตรผมนะคือการกระโดดตีเข้าไปนะครับ อืม ถ้าหากผมแบบโดนแบนไง ฉะนั้นแบบมีครบทุกอาวุธเลยเก่งด้วยนะ โดนแบนก็ต้องมาใช้คาตานะดาบเริ่มต้นกับกาเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นเนี่ยนี่คือ ulti นะทุกคน ulti เนี่ยผมจะโชว์ ulti คาตานะให้ดูนะครับต้องใช้ตอนที่เขากาแตกเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช้ตอนที่เขากาแตกนะครับ คือ ulti นะครับมันจะไม่โดนตัวนะครับเสียดายนะครับ ต้องให้ ulti โดนนะครับนะฮะ ถึงจะคุ้มๆนะอ่ะเอาไงต่อไหม ไม่ไม่ต่อโธ่ โอเค เดี๋ยวลองไปหาเล่นกับคนอื่นสักรอบก็ได้นะครับ สแปมเออแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเกมนี้ก็จะมีคนด่านะครับถ้าเรากระโดดมากเกินไปนะครับ แต่คุณไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับเพราะกระโดดไปนั่นแหละครับ อืมเอาไหม โอ้ไม่กล้า ไม่กล้า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับลองเอาทริคผมไปใช้นะครับมันได้ผลจริงนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมเคยเอามาใช้กับพวกคนเก่งๆแล้วผมก็ชนะเอ้ยนี่จะเล่นไหมเดี๋ยว จะได้โชว์โหยคนเขาคนคนเขาดูหน่อย มาดิมามา ใครจะมา เอาใครจะมาผมผมผมจัดการได้หมดอะมาดิ มาเดี๋ยวรอบนี้ให้ดูเลย มาเอาไว้ให้สูสีเลย มาดิ อ่าจะกระโดดเหรอจะกระโดดเหรอเรียบร้อยนะครับกาแตกไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคนนี้เสร็จผมขอพอเลย อ่าเรียบร้อยนะครับสแปมครับผมสแปมครับ ด่าผมเลยด่าผมเลยนะครับผมมาสแปมหมอกระโดดผมใส่ผมกลับ เมื่อก่อนเซียนนะครับ เดี๋ยวเล่นเกมนี้เสร็จก็จะไปนี่นั่นแหละขุดเหมืองต่อ อ้าว ไม่มันเลย ขอเกมหนีอีกเออ มีสักตัวสู้ไม่ได้ดิ ขี้ขาดเอ้ย มันไส้มันไส้มันไส้เหรอ มาสู้กันนอกเกมก็ได้มาอ๋อโอเคผมพลาดผมพลาดเองเอาไหมเอาไหมเอาไหม อ๋อ ผมพลาดเองอันเนี้ย ถ้าสู้กันนอกเกมนะครับก็มันนะครับแต่มันจะไม่ไม่มีตังค์นะครับ ก็แนะนำให้ไปสู้ข้างในดีกว่านะครับเอาอะไรอะมาดิ อืม สบายเลยนะครับ easy นะครับ ใช้ได้นะครับอืมใครนะก็ลองเอาที่ผมไปใช้ดูนะครับพยายามกดให้เร็วนะครับกระโดดตีนะครับพยายามกดให้เร็วนะครับแต่ช่วยได้มากเลยครับก็สำหรับนี้ก็แน่เหมือนยังมีคนไม่จบครับยังมีคนไม่จบนะครับยังมีคนไม่จบกับผม สงสัยแค้นนะครับเอามาให้ดูรอบ อ่า มายังไม่จบนะเขายังไม่จบกับผมนะครับอ่า มันมีคนยังไม่จบนะครับ อืม นะครับเขายังไม่จบกับผมนะอ่ะ อ๋ออืม อือหือ อ๋อแน่บล็อกบล็อกเหรอมันกะแตกแล้วเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้เลย เรียบร้อย อืม เรียบร้อยนะก็ขอจบไว้แต่คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็บายนะครับเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับไอ้นั่นก่อน